สวัสดีครับ เบิร์ดพาหลอนอีกแล้วครับผม วันนี้วันจันทร์ครับ เหมือนเคย คลิปหลอนๆของผมเองที่ผมได้หามา ไม่รู้ว่าจะถูกใจทุกคนหรือเปล่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะ กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์ด้วยนะครับ ดูคลิปกัน สิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่คือการทำคุณไสยของประเทศไทยเราเลยนะครับ ของประเทศไทยนะครับ ทำคุณไสยทำเสน่ห์เรียกคนรักให้กลับมา สาปแช่งตัดมือที่สาม และนี่อันนี้คือเขาบอกว่าคนที่โดนคุณไสยสายสิญจน์จะเผาไม่ไหม้ครับ เนี่ยเห็นป่ะสายสิญจน์ที่เขาเผาอยู่อะมันไม่ไหม้ครับเพื่อนๆ ประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับ คือคลิปที่ผมเอามาเนี่ยเป็นคลิปจากช่องต่อต่อช่องหนึ่ง ซึ่งบอกเบอร์โทรเพื่อที่จะให้โทรมาติดต่อว่าใครอยากทำคุณไสยหรืออะไร เดี๋ยวนี้เขามีอย่างนี้กันแล้วหรอ ผมนี่งงเลยครับว่า เหมือนประมาณว่าโปรโมทว่ารับทำคุณไสย ผมงงเลยอ่ะ ผมคิดว่าการทำคุณไสยคือมันจะต้องเป็นสิ่งที่ลึกลับลึกลับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ของไทยเราอ่ะ เดี๋ยวนี้คือลง TikTok เพื่อที่จะโปรโมทให้คนมาทำคุณไสยกับเขาอะไรเงี้ย ผมคืองงเลยอ่ะทุกคน อย่าทำนะทุกคนเพื่อนๆ ผมคิดว่าอย่าทำใครเลยนะ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรอกครับ ขอร้องล่ะ เราดูเพื่อความบันเทิงนะ และนี่คือคุณไสยของอาหรับครับเพื่อนๆ ของอาหรับเขาก็ทำคุณไสยนะ นี่ครับเขาเขียนว่าการละเล่นของไซตอน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอดุอาจากอัลเลาะห์ให้เราทุกคนหลุดพ้นจากอิจฉาริษยาด้วยเถิดอามีน ก็คือคนที่ทำของส่วนใหญ่ก็เกิดจากความอิจฉา และก็ความอยากได้ของเขาให้มาเป็นของเรา ส่วนใหญ่จะมีความโลภแบบนั้นนะครับ การทำคุณไสยขอเลยครับทุกคน ผมว่าอย่าทำใส่ใครเลย อย่าสร้างเวรสร้างกรรมเลยครับ เชื่อผมเถอะ <laughs> โอเคครับ นี่คือคุณไสยทั้งไทยและอาหรับครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ คลิปนี้มันเกิดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งของต่างประเทศครับ หมอคนเนี้ย หมอป้าไม่รู้อ่ะ เขาเห็นอะไรผิดปกติอยู่ตรงทางเดินนะครับ มันคือเหมือนลูกโป่งอ่ะ เหมือนลูกโป่งอ่ะ มันก็ดูเหมือนธรรมดาใช่ปะแต่ลูกโป่งอ่ะมันลอยผิดธรรมชาติทุกคน มันลอยเข้ามาหาพวกเขาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะไม่แปลกเลยครับ ถ้าลูกโป่งมันจะไม่เลี้ยวเข้ามาหาพวกเขาอะทุกคนดูนะ มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ลูกโป่งอะมันเลี้ยวเข้ามาหาพวกเขา
¿Qué Está todo?
¿Qué pasa?
Mirá el globo. Salí de la pieza a las 4, no sé qué cosa, cuando salí tenía el globo atrás. Cuando vine para acá, se me empezó a pegar, boludo. Me pegué un cagazo y ahora lo veo, mirá.
Empieza la estática, boludo, pero está lejos.
¿Eh? ¿Qué estática? Está viniendo para acá, pelotuda.
Ay, la concha de la lora. La pibita de la cama 7 me dijo que le tocaron la pierna, que le apretaron la pierna.
¿Qué?
Ay, mierda, se viene para acá.
Pero se viene para acá, pelotuda. No. ¿Está prendido el aire algo?
¿Qué sé yo? Sí, creo que sí.
Tomátelo. Vamos para adentro, boluda.
No, me fui a la mierda, la concha de la lora.
No, la concha de tu madre.
Ahí está. <laughs> Que pase largo, boludo.
Asomate, boluda. ¿Ves? ¡No!
Ay, la concha de la lora. ¡Ay, la puta que te parió!
¡No!
นี่ครับเขาเข้ามาอยู่ข้างใน ลูกโป่งมันไม่น่าจะเลี้ยวมาอย่างนี้ได้เลยนะ ดูดิ แล้วลอยมาโคตรน่ากลัวเลยครับเพื่อนๆ <laughs> คลิปนี้ครับเพื่อนๆ เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของช่องกุสยองครับเพื่อนๆ เป็นกล้องวงจรปิดในห้างแห่งหนึ่ง ซึ่งทุกคนจะเห็นว่ามีผู้หญิงเสื้อขาวเดินมาในห้างครับ ในขณะเดียวกัน ยามครับเพื่อนๆ ยามเดินสวนเธอไปเหมือนยามจะไม่เห็นผู้หญิงคนนี้ ซึ่งห้างตอนนี้ปิดแล้วครับเพื่อนๆยามไม่เห็นแต่กล้องวงจรปิดเห็นครับเพื่อนๆ โอ้โห คลิปนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับเพื่อนๆ เขาไม่น่าเฟกเพราะว่าเหมือนเดินผ่านมาเหมือนแกไม่เห็นเลยนะ นี่คือภาพช้าครับเพื่อนๆ อุ้ยแล้วก็หายไปด้วยอ่ะ อู้ว้าว โอ้ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับ จากเด็กที่นั่งเล่นหมาธรรมดาธรรมดา สู่เก้าอี้โยก และหลอนด้วย มีเงาอะไรบางอย่างนั่งเก้าอี้อยู่เด็กๆเห็น เด็กเห็นพอเขาเอากล้องมาถ่ายดู นี่ครับ คือเงาอะไรก็ไม่รู้อะลุกจากเก้าอี้อะทุกคน โอ้โห โอ้โห สั้นๆ แต่หลอน ที่นี่คือบ้านพักคนชราร้างครับเพื่อนๆ เขาก็มาสำรวจล่าท้าผีอีกแล้วครับ แต่ดูดิครับ ทุกคนนี่คือหุ่นนะเนี่ย ดูดิ ผมว่าหุ่นเนี่ยแหละ หลอนกว่าผีอีก นี่ครับเขาเจออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ตรงหน้าต่างตรงเนี้ย อยู่ตรงประตูอะครับ เป็นเงาบางสิ่งบางอย่างจับภาพได้แป๊บเดียวอะครับเพื่อนๆ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าเงา ที่ผมเดี๋ยวทำให้ภาพเดี๋ยวผมจะทำภาพช้าให้ดูนะครับ ว่าเขาเจอเงาอะไร แต่ดูดิครับเพื่อนๆเนี่ยผมว่าน่ากลัวกว่าผีอีกเนี่ย หุ่นเนี่ย หุ่นเหมือนคนมากเลยอะดูดิ โอ้โห เป็นคลิปสั้นๆครับ การล่าท้าผี อื้อหือ คลิปนี้ครับเพื่อนๆ ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาพบเจอสิ่งแปลกๆในบ้านของเขาครับ เขาคิดว่าภรรยาของเขาที่เสียชีวิตไปนานแล้วอ่ะกลับมาครับเพื่อนๆ เขาบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งตื่นมาดูที่ครัวครับ
Well, as you can see, it's morning, guys. This is just a quick update because I got to get to work. But when I got up this morning to get my coffee, I walked into the kitchen and saw this. So I guess you guys were right that activity seems to be picking up because I have been, doing renovations. I replaced all this stuff, this dishwasher, this stove, the oven hood there. But this morning when I came into the kitchen, I noticed the cabinet was open, and then I noticed this chair. So I checked the Ring video, and it definitely... <sighs> And the refrigerator's been making a god-awful noise. It used to make another god-awful noise, like the fan bearings were screeching, and it was just such a loud whistle. Sometimes I just unplug it. But sometimes I could unplug it and plug it back in, and it would stop doing it. But now it's making this, whoa!
Okay, <laughs> see, I didn't even move. I wasn't even moving. That's the first time that's happened since the last time. Okay, it's got to be a bed bearing, but I wasn't moving. Look at that. It's closed, and there's nothing on the edge. There's nothing on the edge that would, like here on this edge, that would push it out. And there's the magnet clip.
ปรากฏว่ามันมีของเครื่องใช้อะของเก้าอี้บ้างหรืออะไรบ้างเงี้ย มันกระจัดกระจายเหมือนมีคนซึ่งเขาอยู่คนเดียว แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะมันเหมือนแบบถูกเปิดขึ้นเองอะครับ ก่อนหน้าที่เขาจะลงมาดูครับเพื่อนๆ แล้วสักพักหนึ่งประตูปิดพวกหม้ออะมันก็เปิดเอง เขาคิดว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นอะเกิดจากภรรยาของเขากลับมาครับ อาจจะเป็นวิญญาณที่กลับมา เขาเชื่ออย่างนั้นครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเขาก็เอากล้องอะมาตั้งไว้ในครัวครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นในครัวครับ ทุกคนลองไปดูครับเพื่อนๆ ปรากฏว่าเก้าอี้อะมันขยับเอง มันขยับเขยื้อนเองนะครับเพื่อนๆ มีเงาประหลาดสีขาวปรากฏตัวออกมา นี่ครับ มีเงาประหลาดปรากฏตัวออกมาครับเพื่อนๆ ทุกคนเห็นปะอือหือและเก้าอี้มันก็โดนเหวี่ยง เขาเชื่อว่าคือภรรยาของเขาครับ ขนลุกว่ะขนลุกจริงนะเนี่ย ผู้ชายคนนี้เขาเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นภายในบ้านของเขาอะคือภรรยาของเขาที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดแล้วกลับมาหาเขาครับเพื่อนๆ เศร้าปนสยองณงานประกวดดนตรีแห่งหนึ่งทางต่างประเทศครับ ดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหมครับ ก็คืองานประกวดดนตรีตามปกติเลยอะเพื่อนๆ แต่มันมีสิ่งที่ผิดปกติครับ หลังจากที่เขาก็เล่นดนตรีไปเรื่อยๆครับ เหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างแอบมองพวกเขาอยู่ข้างหลังทีวีอะครับ ดูดิ โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยอะหน้าขาวโพลงเลย มือกลองไม่เห็นเหรอวะ โอ้โหเนี่ยครับทุกคน มันคืออะไรก็ไม่รู้โผล่มา ดูว่าเขาเล่นดนตรีเหรออาจจะบอกว่าเฮ้ยคอร์ดนี้เพี้ยนนะเว้ย โอ้โหน่ากลัวว่ะ คลิปนี้ จบแล้วครับเพื่อนๆ คลิปวันจันทร์ของผม เหมือนเดิมครับผมก็ไม่มีอะไรพูดอีกแล้ว <laughs> ถ้าเกิดว่ามีอะไรจะติชมก็คอมเมนต์มาบอกได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ วันพุธครับ ขอหยุดวันอังคาร1วัน แล้วเจอกันวันพุธครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ